ล่ะ เล็กไปนอนรถคันเก่า เดี๋ยวลูกก็ขูดเบาะของพี่เขา มา นี่ นี่รถคนเก่านี่ไม่ยอมนั่ง มา เล็ก ลงมานั่งรถคันเก่าเร็วๆมาเป็นอย่างคือบ่นั่งรถคันเก่า หืมแต่ลงเร็ว มาลงเร็วลง ไปนอนรถคันเก่าเดี๋ยวหนูก็ขูดรถพี่ เร็วๆเดี๋ยวหนูขูดรถพี่น่ะเห็นไหม พี่นั่นบอกเปิดพัดลมให้รถนั่น เข้าไปนอนแล้วก็เปิดพัดลมให้รถดูทีละ พี่รักรถแค่ไหน น้องก็กระโดดขึ้นมานอนรถพี่แล้วทำยังไงเนี่ยทำไมลูกลงมาเร็วหนูไปนอนรถตัวเก่าไป ตัวเก่าหนูขูดแล้วตัวนี้อย่าขูดเลยมาลง อะไรมาลงกันแล้วลูกเร็วมา มา นี่ลูกมาลงมาขืนนอนนี่นี่นี่ นอนรถคันเก่าเร็วลูกมา มาลงเร็วเดี๋ยวหนูสิขูดรถไปนอนรถคันเก่าเด้อ ไปลงที่ล่ะไม่ยอมลงเลย เตียวอเล็กไม่ยอมลงรถเลย อะลงเร็วลูกเล็ก ลงเร็ว เห่อรถใหม่นะไม่ยอมลงเลย มาลงเร็ว เห็นไหมพี่เขาเปิดพัดลมให้รถเขานะ กลางคืนเวลานอน